สวัสดีค่ะ สวัสดีกันหรือยังคะ วันนี้ครูเจี๊ยบจะถามนักเรียนว่านักเรียนคะ นักเรียนรู้จักการออมไหม การออมอะไร การออมเงินนั่นเอง การออมเงินไว้เพื่ออะไรลูก ออมเงินก็คือการเก็บเอาเงินใส่ในกระปุกออมสิน อย่างนี้ค่อยๆเก็บใส่ในกระปุกออมสินนะคะ นักเรียนมีเหลือจากที่ผู้ปกครองให้ไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่ นักเรียนผู้ปกครองให้ไปวันละยี่สิบบาท ซื้อขนมไปสิบบาท เหลืออีกสิบบาททำไงคะจ่ายกระปุกออมสินออมไว้ออมไว้เพื่ออะไรคะออมไว้เวลาที่ฉุกเฉิน เวลาที่ผู้ปกครองไม่มีตังค์เย้ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าว ไม่มีตังค์ซื้อดินสอไม่มีตังค์ซื้อสมุดทำยังไงดีคะ ไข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 ตรงใต้ใต้นี้แคะแคะแคะแงะมาเราเอาออกมาใช้ได้ การออมคือการออมเงินเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นในยามที่ฉุกเฉินนะคะ หรือเราสามารถเก็บไว้ในอนาคตข้างหน้าได้นะคะ อ้าวนักเรียนคะเป็นไงคะอยากรู้เรื่องการออมเงินมากกว่านี้ไหม ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอ แล้วก็สื่อครูเจี๊ยบสอนใน ในวิดีโอกันเลยว่าการออมเงินให้ได้ประโยชน์ แล้วเอาไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้าเขาออมกันอย่างไร พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องฝ้ายเก็บออม ปิดเทอมคราวนี้ฝ้ายแสนดีใจ คุณพ่อพาฝ้ายไปเที่ยวบ้านเพื่อน โอ้โห ฝ้ายมองของเล่นวางเกลื่อน ซื้อใหม่ทุกเดือน เพื่อนเล่าให้ฟัง
โอ้โห ของเล่นเธอมีเยอะจังเลย น่าเล่นทั้งนั้นเลย
เห็นของเล่นใหม่ ฝ้ายอยากได้บ้าง แต่ว่าสตางค์ฝ้ายยังไม่มี จึงอ้อนคุณพ่อขอซื้อทันที ของใหม่แบบนี้ที่หนูอยากได้
คุณพ่อคะหนูอยากได้ของเล่นใหม่ๆแบบนี้บ้างจังเลยค่ะ
เมื่อฝ้ายขอร้อง คุณพ่อมองไกล อยากสอนให้ฝ้ายนั้นได้เรียนรู้ ของเล่นหลากหลาย ฝ้ายมีเต็มตู้ ให้ทบทวนดู มีอยู่มากมาย ของเล่นไม่พัง เก่ายังเล่นได้ อย่าซื้อเรื่อยไป คิดให้ดีหนา จะซื้อสิ่งใด ล้วนใช้เงินตรา เราต้องรู้ค่า อย่ามองข้ามกัน
ค่ะ คุณพ่อ
คุณแม่บอกฝ้ายให้ดูในบ้านของเล่นหลายอันช่วยกันเลือกสิ ซ่อมแซมของเล่นสวยเด่นดูดี ประหยัดแบบนี้ดีกว่าซื้อใหม่
ว้าว คุณแม่เก่งจังเลยค่ะ
สำคัญยิ่งนัก รู้จักใช้จ่าย เก็บออมสุขใจ ไม่มีวันจน คุณพ่อสอนฝ้ายให้หมั่นฝึกฝน รู้ออมอดทน เห็นผลวันหน้า
ค่ะ คุณพ่อ หนูจะประหยัดอดออมเอาไว้ค่ะ
ฝ้ายพลันคิดได้จึงไม่รอช้า เริ่มเลยดีกว่า หยอดกระปุกไว้ เก็บออมมุ่งมั่น ทุกวันเรื่อยไป เหรียญทั้งเล็กใหญ่ สะสมไว้หนา
เอ๊ะ วันนี้มีเงินค่าขนมเหลือนี่นา เอามาหยอดกระปุกดีกว่า
ฝ้ายออมไม่เบื่อ เมื่อถึงเวลา เทเงินออกมา ทำท่าภูมิใจ คุณพ่อชี้แจง เหรียญแลกแบงค์ได้ ช่วยกันนับไป ได้ตั้งหลายสิบ
ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ว้าว เยอะจังเลยค่ะ
ฝ้ายมองตั้งใจ ตาไม่กระพริบ แบงค์เขียวยี่สิบ ห้าสิบสีฟ้า แบงค์ร้อยสีแดง แบงค์สีม่วงล่ะ ห้าร้อยไงจ๊ะ มีค่าเยอะดี
โอ้โห หนูเก็บได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
แบ่งซื้อของได้จากเงินฝ้ายนี้ ช่างน่ายินดี ฝ้ายมีเงินออม เก็บเผื่อวันหน้า ถ้าเราเตรียมพร้อม ด้วยเงินที่ออม เราย่อมสบาย
ว้าว ได้เยอะจังเลยค่ะคุณพ่อ เย้ วันนี้คุณพ่อพาฝ้ายมาฝากเงินที่ธนาคาร ฝ้ายมีสมุดบัญชีเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
เก็บออมเถิดหนา คุณค่ายิ่งใหญ่ เป็นสิ่งง่ายดาย ทำได้ทุกวัน ชวนทุกคนมา ออมประหยัดกัน ชีวิตเรานั้น มั่นคงรุ่งเรือง
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีสมุดบัญชีกันหรือยังเอ่ย อย่าลืมหยอดกระปุกออมเงินกันนะคะ จะได้เอาเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นภายภาคหน้า บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน การออมเงิน เป็นยังไงนักเรียนเห็นความสำคัญของการออมเงินหรือการเก็บเงินใส่กระปุกออมสินหรือยัง เอ่อแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องของการออมเงิน เราจะมีจุดประสงค์ของการออมเงินได้อย่างไร ก็เราจะต้องบอกได้นะคะนักเรียนว่าบอกประโยชน์ของการออมเงินได้ ว่าประโยชน์ของการออมเงินเราออมไว้เอาไว้เพื่ออะไร ออมก็คือการเก็บ ก็คือการเก็บเงิน เก็บเพื่ออะไรนะคะ เก็บเพื่ออะไรเก็บไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้า เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้เมื่อกี้เราเรียนรู้ไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปว่า เอ๊ะเช่น การเก็บเงินไว้ในกระปุกออมสิน นักเรียนเห็นใช่ไหมคะในกระปุกออมสินหรือการฝากไว้กับแม่ เพื่อเป็นทุนในการศึกษาก็ได้ เพื่อเป็นทุนในการศึกษาก็ได้นะคะ ค่ะ เห็นไหมกระปุกออมสินอ่าสองเรานำเงินไปฝากไว้ที่ธนาคาร เพราะอะไรคะถ้าเราเอาไว้ที่บ้านเผื่อใครไม่รู้โจรขโมยเข้ามาขโมยของในบ้านขโมยกระปุกออมสินเราไปด้วยเลย เราก็เลยต้องไปฝากไว้ที่ธนาคารเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคะอ่านักเรียนคะการฝึกนิสัยให้รู้จักประหยัด ให้รู้จักประหยัดและอดออมเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะจะช่วยให้เราทำไมคะมีเงินเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นเผื่อนักเรียนคะเวลาเนี่ยเห็นไหมจะมีการไปทัศนศึกษาเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่พาไปไปตลาดแล้วไปซื้อของแล้วเอ๊ะถ้าเราอยากจะซื้อของอะไร อยากจะซื้อตุ๊กตาซื้อของเล่นรถบังคับสักอย่างหนึ่งอ้าวคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ตังค์แล้วเราจะทำยังไงอะคะอ้าวเราก็มีตังค์ของเราอยู่ใช่ไหมล่ะเรามีตังค์ของเราอยู่เนี่ย เราสามารถที่ใช้ในยามที่จำเป็นได้เลย ต่อไปเห็นไหมในยามจำเป็น อ่านอกจากที่จะซื้อของเล่นแล้วทำอะไรคะเจ็บไข้ได้ป่วยเราไม่รู้เลยนะลูกว่าอนาคตข้างหน้าพรุ่งนี้สมมุติว่าเราไม่สบายปวดหัวตัวร้อนยิ่งช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองเรามันไม่ดีเลยเนาะโควิดเนาะมันอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละถ้าสมมุติว่าอ่าเราได้เกิดเผลอเป็นขึ้นมาหรือไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเราก็ต้องไปหาหมอรักษาเนาะเราก็ต้องใช้ตังค์ตรงนี้จ่ายค่ายาค่าหมอใช่ไหมคะอ่าเอ๊ะใช้ในด้านการศึกษาเล่าเรียน ด้านการศึกษาเล่าเรียนอย่างไรล่ะคะอ่าการศึกษาเล่าเรียนเราก็ต้องรู้ว่า ว่าเราเรียนแล้วเนี่ย เราต้องเรียนให้กันสูงๆให้จบป มสามจบมสามจบปหกมหกให้จบปริญญาตรีจบแล้วก็มีงานทำเพราะว่าเมื่อเราเรียนยิ่งเรียน ยิ่งเรียนสูงขึ้นเมื่อไหร่เรียนไปจนถึงมสามจนถึงปวช ปวส ปริญญาตรีแล้วก็มีงานทำเนี่ยเราต้องใช้จ่ายในเรื่องของการเรียนมากขึ้นนะคะต้องเก็บออมไว้นะลูกเก็บออมไว้ เห็นไหมการออมทำให้เรามีเงินออมสะสมมากขึ้น เก็บไว้วันละบาทหนึ่งวันนี้บาทหนึ่งพรุ่งนี้สองบาทกลายเป็นเป็นเท่าไหร่คะเป็นสามบาทสี่บาทห้าบาทไปเรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหมตังค์เหนียวเต็มกระปุกรู้เต็มหมูเลยดีไหมโอ้โหกองไปตั้งเลยเห็นไหมโอ้โหโอ้โหใส่จนหมูแตกเลยเนี่ยจนพุงกลางเลยสตังค์ทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมเก็บไว้นะคะ เอ๊ะแต่ก่อนอื่นเมื่อเราเก็บตังค์แล้ว เอ๊ะเก็บตังค์แล้วเก็บไปทำอะไรล่ะคะ เราจะต้องมีการวางแผนนะ วางแผนการใช้จ่าย ไอ้ตังค์ที่เราเก็บไว้ในหมูเยอะๆเมื่อกี้กองไปตั้ง เอ๊ะเราจะไปใช้จ่ายอะไรดีคะ เราต้องดูก่อนนะ ต้องดูก่อนเลยว่า เราต้องสำรวจสำรวจเลยนะคะนะ เอ๊ะเราจะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของตนเอง เอ๊ะเหมาะสมไหม จะใช้จ่ายเอาไปซื้ออะไรดี ซื้อของเล่น หรือซื้อสมุดดินสอเอามาทำการบ้านดีนะ อ่า แล้วก็ต่อไปล่ะคะ อ่า เราจะต้องใช้จ่ายให้น้อยกว่าเงินที่เราได้รับมา สมมุติว่าพ่อให้ตังมา ยี่สิบบาท แล้วเราใช้จ่ายไป สามสิบบาท อ้าว แล้วมันเกินไหมล่ะลูก มันเกินไปสิบบาท แล้วเอาจากที่ไหนอ่ะ อ้าว ไม่มี เราก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะซื้อของเราก็ต้องดูตังค์ในกระเป๋าเราก่อนว่าเรามีอยู่เท่าไหร่ เราอย่าใช้ให้มันเกินไป อย่าใช้ให้มันเยอะ แต่ใช้ให้มันน้อยลงเพื่ออะไร เพื่อจะได้มีตังค์เก็บออมไงคะ เอ๊ะ ข้อต่อไปเห็นไหม อ้าว ตอนนี้พวกเราอาจจะยังไม่รู้ในเรื่องของการทำบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวัน แต่ว่าครูเจี๊ยบอยากให้พวกเราได้เก็บด้วยของตัวของเราเอง เก็บไว้เลย เก็บไว้เลยได้มา ยี่สิบบาท เก็บไว้เลย สิบบาท ใส่กระปุกออมสินไว้เลย แล้ว สิบบาทอีกเหลืออีกสิบบาท แล้วค่อยเอาออกไปซื้อของนะคะ เราก็จะมีเงินเก็บนะ เสร็จแล้วพอเรามีเงินเก็บแล้วเราก็ต้องมารู้ว่า เอ๊ะ เราเก็บเนี่ย ประโยชน์ของการออมเงิน การออมทำให้คนออม มีออมเงินเนี่ย มีเงินเพิ่มขึ้น ทำให้เรามีเงินเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น เพิ่มขึ้นเลย เห็นไหม หมูมันตัวมันอ้วน อ้วน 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 ใหญ่ขึ้นเลย เพราะว่าเรามีเงินเยอะมากมายเลย เอ๊ะ การออม อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลาช่วยให้เราเพื่อจะสร้างให้นิสัยของเราเนี่ย ให้รู้จักระมัดระวังไว้ว่า เออ เราเก็บเงินเก็บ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  เราก็อย่าเอาตังค์เอาออกไปใช้ฟุ่มเฟือย ก็คือการใช้จ่ายซื้อของอะไรโดยที่ไม่จำเป็นนะคะ เอ๊ะ เมื่อเราออมเงินเก็บเงินไว้เยอะๆแล้วเราจะทำยังไงอีกคะ เราก็จะต้องมีความมั่นคงเพื่ออะไรในชีวิตและก็ครอบครัวด้วย ใช่ไหม ครอบครัวก็มีความสุขเพราะอะไร เพราะมีตังค์ใช้ใช่ไหมล่ะ ม อ่าเราจะต้องทำไมด้วยลูก ฝึกมามีวินัยในการออมอ่าถ้าสมมุติว่าวันนี้เราจะต้องเก็บเงินอ่าวันละห้าบาทห้าบาทห้าบาทเราต้องมีวินัยอาจจะต้องฝากทุกวันทุกวันอาจจะไม่ถึงห้าบาทอาจจะวันละสองบาทสามบาทก็ได้แต่ก็จะต้องฝากทุกวันใช่ไหมคะอ่าต่อไปอ่าบอกว่าลดภาระให้แก่ครอบครัวเพราะอะไรคะลูกเพราะที่ครูเจี๊ยบพูดตั้งแต่ตอนเมื่อกี้แล้วที่บอกว่าการเก็บเงินการออมเงินเราเก็บไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเอ่อเจอกับอะไรในวันข้างหน้าอาจจะไม่สบายอาจจำเป็นที่จะต้องซื้อของอ่า จะต้องซื้อจ่ายค่ากับข้าวอะไรพวกนี้ให้แก่เราก็จะช่วยผู้ปกครองได้ช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองได้นะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าการออมเงินมีประโยชน์อย่างไรบ้างมีประโยชน์กับนักเรียนนะคุณเจี๊ยบอย่างว่าให้นักเรียนรู้จักการเก็บเงินออมเงินนะคะรู้แล้วใช่ไหม การออมเงินใส่กระปุกออมสินเป็นยังไงคะดีไหมลูกดีไหม สรุปสรุปนะคะเราสามารถเก็บเงินที่ในกระปุกออมสินเอาไปใช้นู่นต่อไปข้างหน้าใช้เวลาถ้านักเรียนอยากจะเรียนหนังสือต่อนะคะนักเรียนต้องใช้ในการซื้ออุปกรณ์การเรียนนะคะเอาเงินในนี้เอาไปใช้ในการซื้ออุปกรณ์การเรียนซื้ออะไรซื้อหนังสือซื้อสมุดซื้อเสื้อผ้า ซื้อสีซื้อสวยใช่ไหมคะนักเรียนเข้าใจแล้วเนาะการออมเงินเพื่อออมเพื่อไว้ใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้าไว้ใช้จ่ายในวันข้างหน้าในยามฉุกเฉินเจ็บไข้ได้ป่วยซื้ออุปกรณ์การเรียนทำกันได้ไหมคะครูเจี๊ยบหวังว่านักเรียนจะรู้จักการออมได้มากขึ้นนะคะประหยัดประหยัดแล้วก็เก็บไว้ใช้สอยในวันข้างหน้านะคะ เผื่อบางทีถ้าเราไม่ได้ใช้ อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ยืมใช้ก็ได้ ออมเสร็จแล้วนักเรียนไปไว้ไหนนะคะไปฝากเข้าธนาคารหรือก็เก็บจากกระปุกออมสินไว้แล้วก็เก็บฝากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ นะคะสำหรับวันนี้ไม่ยากเลย ครูเจี๊ยบอยากให้นักเรียนรู้จักการออมเงินนะคะเก็บไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะใช้ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ อ่าแล้วหลังจากนี้เมื่อเรารู้จักการออมเงินเสร็จแล้วครูเจี๊ยบจะให้นักเรียนได้เขียนบอกครูเจี๊ยบว่าเอ๊ะวิธีการออมเงินห้าอย่างของนักเรียนนักเรียนออมได้ยังไงหนึ่งใส่กระปุกออมสินสองเก็บฝากผู้ปกครองและสามเอาไว้ใช้ทำอะไรสี่ทำอะไรห้าทำอะไรได้ไหมลูกนะคะห้าข้อห้าข้อออมเงินไว้เพื่ออะไรและวิธีการออมออมอย่างไร สำหรับวันนี้ bye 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 bye.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ กระปุกออมสินหนูมีเงินกันเท่าไหร ถ้าหนูประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยก็มีเงินเยอะ ถ้าจ่ายฟุ่มเฟือยในกระปุกคงไม่เหลือ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ถ้าหากเรารู้จักออมเงินใส่กระปุกช้าง เก็บเงินทุกวันเจ้ากระปุกช้างก็อ้วนพี แต่ถ้าฟุ่มเฟือยเจ้ากระปุกช้างคงพร้อมโซ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ กระปุกออมสินหนูมีเงินกันเท่าไหร ถ้าหนูประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยก็มีเงินเยอะ ถ้าจ่ายฟุ่มเฟือยในกระปุกคงไม่เหลือ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ถ้าหากเรารู้จักออมเงินใส่กระปุกช้าง เก็บเงินทุกวันเจ้ากระปุกช้างก็อ้วนพี แต่ถ้าฟุ่มเฟือยเจ้ากระปุกช้างคงพร้อมโซ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆ ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ
อ่านักเรียนคะ ประโยชน์ของการออมเงิน เมื่อกี้เราดูไปแล้ว ดูวิดีโอไปแล้ว ฟังเพลงไปแล้ว เจี๊ยบสอนไปแล้วนะคะว่าประโยชน์ของการออมเงินเป็นอย่างไร นักเรียนทำได้ไหมบอกได้ไหมคะ อ้าวเห็นไหมคะ ให้นักเรียนกลับไปทำมาใส่มาในสมุด บอกประโยชน์ของการออมเงินมาห้าข้อนักเรียนจะออมได้แบบไหนอย่างไรบ้าง นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจทักมาที่ในไลน์ครูเจี๊ยบนะคะ เขียนหรือจะวาดรูปทำยังไงก็ได้ให้มันสวยงาม เพื่อคะแนนจะได้เยอะเยอะขึ้น แล้วครูเจี๊ยบจะได้รู้ว่านักเรียนมีความตั้งใจในการออมเงินจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ การออมเงิน ไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้า นะคะ ในยามที่จำเป็น ครูเจี๊ยบหวังว่านักเรียนทุกคน ต้องรู้จักวิธีการออมเงินและรู้จักการเก็บเงินไว้ใช้ ในอนาคตข้างหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย